ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาขออธิบายหลักการที่ผมใช้ในการเรียนนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่านี่คือประวัติเส้นทางการเรียน ของผมเองนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านที่อาจนำไปใช้ได้นะครับ คือผมก่อนที่จะมาศึกษาเรื่อง พระเครื่องทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ผมศึกษาพวกกลุ่มเหรียญกษาปณ์มาก่อนทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยทวารวดีมานะครับจนสมัยลพบุรีมาสมัยสุโขทัยอยุธยา จนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยครับสุดท้ายก็มาจบที่รัชกาลที่9เนี่ยครับผม ได้เหรียญนี้มาก็ นานแล้วฮะคือผม เกิดปี 2493ฮะแล้วผมก็ คิดว่าเหรียญ 2493 เนี่ยเป็นเหรียญ ที่สะท้อนถึงวันเกิดของผมฮะผมก็เอาไปเลี่ยมทอง แล้วก็เอามาใช้อยู่นะฮะ2493เนี่ยผมเกิดปีนี้ก็เลย เหรียญนี้ก็ ผมก็เห็นมานานนะฮะผมก็คุ้นเคยกับการ จำแนกเหรียญที่เขาทำเก๊นะครับเหรียญทำเก๊เหรียญ2493เก๊ก็มีเยอะนะครับ ก็คือเหรียญเขาจะทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็บล็อกทองเหลืองนะครับแล้วก็ไปชุบทองคำ แล้วก็ขัดแต่งนะครับขัดแต่งให้มันดูเหมือนกับของเก่าอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วในเนื้อไม่ได้มีทองคำมีแต่ชุบข้างนอกนะครับแต่เหรียญจริงนั้นนะครับจะมีทองคำครับ นะครับที่จะมองเห็นเนี่ยแดงๆเนี่ยครับเนี่ยฮะเหรียญ แดงๆเหล่านี้คือเนื้อทองคำนะครับ อันนี้ที่เขานิยมเอาไปทำเครื่องประดับต่างๆนี่ก็เนื่องจากว่ามีทองคำเป็นองค์ประกอบนะฮะนี่เหรียญสุกปลั่งนี่คือทองคำเนื้อทองคำก็เยอะมากนะครับ ซึ่งก็เป็น เหรียญที่ผมใช้ศึกษามานานนะครับผม สมัยก่อนพอจะศึกษาทองคำก็จะเอาเหรียญ2493เนี่ยฮะมาใช้ดูนะฮะแต่เหรียญ2493ปลอมก็ต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวังมากนะครับ พอเหรียญ2493แท้นะครับจะมีทองคำแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ดูได้อะไรเยอะแยะเลยครับผมก็เริ่มขยับ มาดูพวกกลุ่ม พระที่เป็นพวกกลุ่มพระที่เกี่ยวข้องกับ ใกล้ๆกันนะครับก็เช่น พวกเหรียญเจ้าสัวอะไรเงี้ยฮะเหรียญเจ้าสัวเนี่ยฮะ พวกนี้ก็จะมีลักษณะของสีทองคำอยู่ในเนื้อเหมือนกันอันนี้ก็ประมาณ2480นะฮะ ก็ใกล้ๆกันครับก็อยู่ประมาณ10ปีห่างกันประมาณ10กว่าปีอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็มีทองคำอยู่ในเนื้อเราก็เริ่มดูอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูที่ว่าทองคำ ที่มีอยู่ใน เหรียญกับทองคำที่มีอยู่ใน เครื่องที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็พยายามดูอย่างนี้นะครับ ก็จับประเด็นอย่างนี้แล้วก็ได้มาเป็นว่า ทองคำที่อยู่ในเหรียญเนี่ยครับนะครับมันจะมีพัฒนาการของสนิมในเนื้อนะครับ จากสี ทองเดิมนะครับไล่ขึ้นมาจะเป็นสีแดงแล้วก็มีคราบแดงๆอยู่ที่ผิวนะครับเนี่ยคราบแดงๆอยู่ที่ผิวเนี่ยแล้วก็ด้านข้างนอกเป็นสนิมทองคำที่เราเรียกกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นลักษณะปกติผมเลยกำหนดหลักการขึ้นมาว่า ถ้าจะเป็นของแท้พวกนี้นะฮะจะมีลักษณะอย่างน้อย4โทนสีในเนื้อนะครับ แล้วก็4โทนสีข้างนอกนะครับ โทนสีข้างในเนื้อก็เป็นสีทองสีเหลืองสีส้มสีแดงนะครับจริงๆมันแบ่งได้มากกว่านั้นนะฮะแต่ผมแบ่งหยาบๆเอาสี่ระดับไปแล้วกันนะครับ และข้างนอกนะครับข้างนอกก็จะมีสนิมทองนะครับถ้าส่องดีๆเนี่ย จะมีสนิมทองแล้วก็มีสนิมเงินนะทับอยู่อีกหน่อยหนึ่งพวกนี้จะมีเงินผสมอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสนิมพวก สังกะสีแล้วก็ทองแดงนะครับพวกนี้เป็นพวกกลุ่มทองเหลือง เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งสังกะสีและทองแดงผสมเพราะฉะนั้นก็จะมีสี่สีข้างในนะครับ เหลืองส้มแสดแดงนะครับข้างในนะครับและข้างนอกก็จะเป็น แดงดำ ขาวเขียวนะครับอันนี้คือลักษณะที่จะปรากฏอยู่นะครับ ส่องดูดีๆแล้วจะเจอครับเนี่ยลักษณะสีของชั้นต่างๆนะฮะลักษณะหลักการนี้ฮะ ผมใช้ดูเหรียญมาเดิมครับแล้วต่อ มาผมก็มาดูพวกกลุ่มที่เป็น พวกกลุ่มที่ใกล้เคียงกันนะฮะอย่างเช่น กรณีของเจ้าสัวเป็นต้นเนี่ยครับผมก็จะดูเนี่ยลักษณะของสีสนิม แดงข้างในนะครับและข้างนอกก็มี4สีเหมือนกัน รวมแล้วเป็น8สีตามหลักการที่พูดไปตะกี้เนี่ยครับ เนี่ยครับ จุดไหนๆก็ตามไล่ไปไล่มามันจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่แต่ต้องมีครบทั้งหมด8สีนะครับนี่คือหลักการพื้นฐานที่ผมใช้มาตลอดนะครับ พอหลังจากดูตัวนี้แล้วผมก็เริ่มไปดูกลุ่มที่ใกล้เคียงกันที่ใหม่กว่าหน่อยนึงนะครับ คือในกลุ่มหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดปี05ครับ หลวงปู่ทวดปี05นี่ก็จะเป็น พวกกลุ่ม ทองเหลืองเป็นโดยพื้นฐานนะครับแล้วก็ผสมทองคำนะครับที่วงการเรียกว่าทองแดงเถื่อนนะฮะแท้ที่จริงก็คือ สนิมทองคำอยู่ในเนื้อนะครับเนี่ยลักษณะเนี้ยผมก็ดูถ้าไม่มีสนิมทองคำอยู่ในเนื้อแบบนี้ผมก็บอกว่าไม่ใช่ไม่เล่นแล้วก็ลักษณะของพระ พวกกลุ่มนี้นะฮะพออายุได้หน่อยมันจะมีความฉ่ำอย่างเงี้ยครับนะความฉ่ำจะปรากฏอยู่เป็นปกติเลยครับถ้าไม่มีความฉ่ำนี้ถือว่าอายุยังไม่ได้นะครับ นะ พอมาดูพวกกลุ่มนี้ผมก็ย้อนกลับไปดูในกลุ่ม ที่เก่ากว่านี้หน่อยนะครับนี่อย่างเช่นกลุ่มหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยกลุ่มหลวงพ่อเงินนี่ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ เนี่ยอันนี้จอบใหญ่ใช่ไหมฮะ หลวงพ่อเงินก็จะมีลักษณะของสนิมแดงๆอยู่ในเนื้อนะครับนะฮะ อันนี้ก็ไล่โทนสีได้ครับตรงไหนมีจุดแดงตรงนั้นต้องมีทองคำ นะฮะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าตรงไหนมีจุดแดงใต้นั้นต้องเป็นทองคำ ถ้าไม่มีทองคำอยู่ตรงนั้นเราส่องลงไปไม่เห็นทองคำแสดงว่าจุดแดงนี้ทำขึ้นมาไม่เกี่ยวกับสนิมเดิมนะครับอันนี้คือลักษณะที่ผมใช้สังเกตตลอดเลยครับแต่ว่าการดูทองคำและดูจุดแดงเนี้ยจะต้องดูองค์จริงนะครับดูจากรูปเนี่ยมันจะพลิกไปพลิกมาไม่ได้มันจะมองไม่เห็นนะฮะและจะมีความเหี่ยวนะครับไอ้พวกนี้ฮะลักษณะ แล้วก็จะมีปรากฏสนิมสีแดงข้างนอกใช่ไหมแล้วก็ดำนะฮะแล้วก็เขียวแล้วก็ขาวนะแล้วก็เขียวอยู่ข้างนอกนะครับถ้าพระที่ไม่โดนล้างมาเนี่ยจะมีสนิมครบเลยแต่ถ้าล้างมาก็จะเห็นบางลางในพวกสนิมชั้นนอกฮะเช่นสีเขียวเนี่ยอาจจะบางหน่อยนะครับสีขาวนี่ก็พอมองเห็นเห็นไหมครับเนี่ยฮะ แต่ว่าสีดำเนี่ยชัดเจนใช่ไหมครับสีดำชัดเจนแล้วก็สีแดงนะฮะพอสีแดงนี้แล้วก็เข้าไปเป็นสนิมชั้นในแล้วคราวนี้ก็แดง แสดส้มทองใช่ไหมฮะมันจะเป็นทองส้มแสดแดงอยู่ในเนื้อครับ ต้องดูเป็นจุดๆไปนะครับไม่ใช่ดูทั่วไปอย่างนี้นะครับ ต้องดูองค์จริงนะครับแล้วก็ข้างนอกจะเป็นแดงดำขาวเขียวใช่ไหมรวมไปแล้วเป็น8ใช่ไหมครับเนี่ยฮะนี่หลักการง่ายๆผมก็เริ่มอย่างนี้แหละครับแล้วต่อมาก็มาดูพวกกลุ่มพวกพระพวกกลุ่ม พวก พระปิดตาเนี่ยฮะอย่างกรณีของปิดตาเขาอ้อนะฮะ หลวงพ่อทองเท่าเนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนกันครับหลักการเดียวกันเลยฮะผมดูแปลกดี ใช้หลักการนี้ได้เลยนะครับก็เห็นเนื้อทองคำอยู่ในเนื้อครับแล้วก็มีเนื้อเงินใช่ไหมฮะแล้วก็มี ข้างในเนี่ยต้องส่องดีๆถึงจะเห็น4ชั้นนะครับ4ชั้นก็คือทองส้มแสดแดง เนี่ยข้างนอกจะมีอะไรบ้างครับข้างนอกก็มีแดงดำขาวเขียวเห็นไหมครับแดงดำขาวเขียวรวมเป็น8เหมือนเดิมใช่ไหมฮะนี่ฮะอันนี้ของปิดตาหลวงพ่อทองเท่านะฮะก็จะลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ครับนะฮะ เนี่ยลองพอมาถึงกลุ่มนี้ผมก็ เอาลึกเข้าไปหน่อยหนึ่งครับลึกเข้าไปหน่อยก็ในกลุ่มของ อะไรเดีย ของกลุ่ม ชินราช พระบูชาก็แล้วกันนะฮะ กลุ่มพระบูชาเนี่ยครับ พระบูชาเนื้อสำริดเนี่ยฮะก็จะมีลักษณะเดียวกันครับ นะฮะมีอะไรบ้างครับมีสนิมสีแดงอยู่ข้างในนะฮะตรงไหนบินก่อนเนี่ยเราส่องเข้าไปฮะ จะต้องเห็นทองคำอยู่ตรงนั้นครับถ้าเห็นสีแดงนะฮะถ้าไม่สีแดงก็จะเป็นสีอื่นเป็นสีสนิมอย่างอื่น ก็จะมีหลักการเดียวกันอีกนะครับตรงจุดไหนกร่อนนะครับตรงไหนกร่อนพยายามส่องเข้าไปจะมองเห็นเลยนะครับว่ามีทองคำอยู่ตรงนั้นสีแดงอยู่ตรงนั้นมีทองอยู่ตรงนั้น ก็จะเป็น ทองส้มแสดแดงนะฮะและข้างนอกก็จะกลายเป็นแดงดำ ขาวเขียวเหมือนกันเลยใช่ไหมครับนี่ฮะลักษณะนี้ใช้ดูพวกเนื้อสำริดอันนี้ดูได้ลึกเลยครับ สำริดทุกยุคทุกสมัยนะฮะก็จะมีหลักการนี้นะครับจะมีหลักการนี้นะฮะยกเว้นสำริดยุคเก่าจริงๆอันนั้นจะไม่มีสังกะสีนะฮะมีแต่ทองแดงเงินนะครับทองแดงเงินแล้วก็ทองคำก็จะกลายเป็นสนิม7ชั้นพอนะฮะไม่มี8นะครับถ้า8ชั้นนี่ยุคหลังนะครับนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็พอมาสำริดออกมาเราก็ถอยมาอีกก้าวเนี่ยเราก็ก้าวลึกเข้าไปอีกฮะ พวกกลุ่มสำริดแล้วก็ไปถึงชุดพระ กรณีนี้อย่างเบญจภาคีเนื้อชินเนี่ยครับ ชินราชใบเสมาแก่ทองคำเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เห็นนะฮะ ผมมีองค์อื่นที่จะมีชั้นอยู่ข้างในอีกนะครับองค์นี้เนี่ย พระล้างมาผิวนอกเท่านั้นยังไม่ลึกข้างในนะวันหลังจะนำให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ขอเสนอหลักการกว้างๆก่อนนะ เข้าไปดูในเนื้อในของเนื้อแดงๆเนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยเป็นสนิมทองคำใช่ไหมไม่ใช่สนิมเหล็กนะไม่ใช่สนิมตะกั่วนะคนละโทนคนละสีคนละรูปแบบเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนี้เราก็เริ่มมั่นใจใช่ไหม แล้วเราก็ดูลึกเข้าไปอีกนะ ในพวกพระ สมัยอยุธยาเนี่ยใช่ไหมฮะอยุธยาเนี่ยหลวงพ่อจุกเนี่ยฮะ หลวงพ่อจุก ในสำริดเนี่ยครับเห็นไหมฮะ ข้างในนี้ก็เป็นมองเห็นเขียวๆข้างนอกชัดเจนนะแล้วก็มองเห็นขาวๆมองเห็นดำๆนะครับถ้าลองดูจุดกร่อนจริงๆเนี่ยฮะเราจะมองเห็นในจุดที่เป็นทองคำอยู่ข้างในนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของสำริดสมัยอยุธยานะครับสมัยอยุธยา แล้วก็ลึกลงไปอีกนะครับลึกลงไปในอีกส่วนหนึ่งก็จะเจอพวกสำริดพวกกลุ่มสมัยทวารวดีใช่ไหมฮะอันนี้เป็นพระ ร่วงนั่งนะฮะกรุเสมาเนี่ยฮะที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ก็จะเห็นลักษณะของทองคำนะครับอยู่ในเนื้อแล้วก็สีเหมือนกันนะฮะ มีทองคำมีเงินแล้วก็มีทองแดงใช่ไหมฮะ ดูเหมือนจะไม่มีสังกะสีนะครับนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้ผสมสังกะสีนะเขาผสมเฉพาะทองแดง ผสมเงินผสมทองคำ3อย่างนะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างแก่ทองนะลองดูด้านหลังนะฮะ อาจจะเห็นชัดหน่อยนะฮะด้านหลังจะเห็นกรอนชัดเจนนะฮะมีทองคำนะฮะแดงใช่ไหมฮะมีดำนะฮะมีเขียวใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือสีสำริด อันนี้ก็คือการเริ่มต้นมาจากการดู เหรียญ2493นะฮะ แล้วก็ ลึกเข้าไปอีกนะครับในจุดที่ผม ชอบ ศึกษาก็คือในกลุ่มพวก พระสำริดเทวรูปนะฮะเทวรูปสำริดนะฮะพวกกลุ่มนี้ก็จะมีพวก สนิมทองคำสนิมทองแดงสนิมเงินนะฮะและอาจจะมีสนิมเหล็กปนนิดหน่อยนี่ก็มาจากสิ่งแวดล้อมนะฮะแต่องค์จริงเขาจะเนื้อในไม่ควรจะมีเหล็กนะครับแต่ว่าการมาจากภายนอกนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเหล่านี้ ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลหะต่างๆนะครับ นะฮะ อย่างกรณีอันนึงผมข้ามไปนะครับประทานโทษหลวงปู่ศุขเนี่ยหลวงปู่ศุขนี่ก็ชัดเจนนะฮะ อันนี้เหมือนเหรียญ2493เลยใช่ไหมฮะ เหมือนกันเลยดูง่ายนะครับมีความเหี่ยวนะฮะมีลักษณะสี ข้างในสีสีข้างนอกสีสีนะครับนะฮะอันเนี้ยนะฮะดูลักษณะอย่างนี้เราก็จะ ดูง่ายครับเนี่ยด้านข้างนี้จะชัดเจนใช่ไหมมีสีเขียวสีขาว สีดำสีแดงใช่ไหม ฮะจะมีความเหี่ยวความฉ่ำความนวลใช่ไหม ฮะเห็นไหมครับนี่ฮะลักษณะอย่างนี้นี่ก็คือที่ไปที่มาของวิธีการเรียน โดยใช้เหรียญสลึง 2493เนี่ย ทำให้เรา สามารถจะคลำทางตั้งแต่ ของใหม่ๆนะครับของใหม่ๆนะฮะอย่างเช่น หลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ปี2512ก็จะมีลักษณะ มีเนื้อทองคำเหมือนกันเห็นไหมสะอาดสดใสแต่ว่าในเนื้อมีทองคำใช่ไหมฮะ หรือว่าเหรียญของหลวงพ่อทวดนะไม่ใช่เหรียญนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะฮะ อันนี้พิมพ์ปั๊มซ้ำเนี่ยฮะอันนี้ก็จะมีเนื้อในอย่างนี้เหมือนกันฮะหลักการอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ลามไปจนถึง เจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวเนื้อแก่ทองคำเห็นไหมฮะเหมือนกันเลยเหมือนไหมฮะ เหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมฮะ มีทองคำอยู่ในเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อสุกนะครับภาษาวงการเรียกว่าเนื้อสุกนะฮะ แล้วก็ลามไปถึง หลวงพ่อเงิน ใช่ไหมฮะ แล้วก็ลามไปถึง พระสำริดเนื้อต่างๆใช่ไหมฮะ เนี่ย จนกระทั่งสุดท้ายก็ไปจบที่ยุคทวารวดีใช่ไหมฮะ เนี่ย ที่เป็นที่มาของการศึกษา โลหะที่ผสมทองคำ ที่ผมรวมๆแล้วเรียกว่าชินทองครับ เพราะว่าจะเรียกหลายชื่อเดี๋ยวจะงงครับจริงๆก็คือสำริดอันเดียวกัน สมัยใหม่เรียกว่าทองผสมบางคนก็เรียกว่าทองแดงเถื่อนบางคนก็เรียกอะไรก็ตาม ทั้งหมดนี้คือชินทอง ทำไมถึงเรียกชินทองเพราะสนิมเป็นโลหะที่มีส่วนผสมของทองชินแปลว่า โลหะผสมนะฮะ ทองก็คือส่วนผสมที่มีแร่ทองเป็นส่วนประกอบนะครับเพราะนั้นทั้งหมดนี้คือชินทอง การศึกษาชินทอง หรือการศึกษาโลหะที่มีส่วนผสมของทองคำนั้น เริ่มจากเหรียญสลึง นะครับ 2,500 ก็ได้ 2,493 ก็ได้ แล้วท่านจะเข้าใจหมดทุกเรื่องเลยนะครับนี่คือเส้นทางการศึกษาของผม ท่านลองฟังดูนะว่ามันฟังดูแล้วมันมีเหตุมีผลแล้วมันง่ายไหมหรือว่าที่ผมพูดมามันยากก็ไม่เป็นไรครับ ลองเอาไปคิดดูครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ